สวัสดีครับคลิปนี้ เอฟ ซี สายมูห้ามพลาดนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นภาพบอกงานปิดทองประจำปีหลวงปู่ผีและฟังเทศสวดผ่านยักษ์วัดหูช้างตำบลบางคูเวียงอำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีนะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับมีพระสศพสมโภชทุกคืนนะครับ ในวันสุดท้ายของงานนะครับ จะมีการ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เก้าโมงเช้าจะมีการสวด นพเคราะห์สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชฎาครับและวันที่สิบ และเวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น บ่ายโมงครึ่งนะครับสวดพันยักษ์ใหญ่แบบโบราณโดยพระพิธีธรรม จากวัดโพท่าเตียนนะครับ ที่วัดหูช้างนะครับถือว่าเป็นตำนานการสวดผ่านยักษ์เลยนะครับ มีหลายคน สวดแล้วชีวิตดีขึ้นมาร่วมพิธีดีขึ้น เสนียดจังไรที่ต้องมานี่ก็สามารถแก้ไขได้นะครับวันนี้ผมจะพามาดูพิธีการอาบน้ำมนต์ของวัดแห่งนี้นะครับ นี่นะครับวัด เดี๋ยวนี้มีคนมาอาบน้ำมนต์ที่วัดหูช้างกัน มากมายเลยนะครับก็ที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับวัดนี้คนเข้าไม่เยอะนะครับ หลังจากมีการโปรโมทผ่าน สื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ รวมทั้งปากต่อปากด้วยนะครับ ก็มีคนเดินทางมาอาบน้ำมนต์มาลงยันกันจำนวนมากนะครับ อันนี้นะครับก็ต้องมาต่อคิวนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ คือใครมาก่อนก็อาบก่อนนะครับ ลงยันฝ่ามือก่อนนะครับ ใครมาที่หลังก็ต้องต่อแถวนิดหน่อยนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบวินัยนะครับ อันนี้นะครับวันนี้ก็มีคนมาต่อคิวกัน ยาวเหยียดเลยนะครับ ทางช่องได้เดินทางมาทำคลิปที่นี่ ตั้งแต่ที่วัดนี้ยังไม่เป็น ที่รู้จักเท่าใดนักนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูพิธีบรรยากาศอาบน้ำมนต์กันครับ ภาพที่เห็นนี่นะครับลูกศิษย์ก็ ทยอยกัน ทยอย เอาถังน้ำมาออกมาให้ ทุกคนนะครับหนึ่งถังต่อคนนะครับ ได้รับความนิยมแค่ไหนนะครับ นับจำนวนถังเอาเองเลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็ได้รับความนิยมแค่ไหนดูจำนวนถังเอาเองเลยนะครับ ที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับตามศรัทธานะครับ นี่นะครับ
หน้าเลยหรือข้างนู้นนะเลี้ยวเลี้ยวไปข้างนู้นก็ได้
หลายคนลดแล้วดีขึ้นนะครับก็กลับมาลดใหม่นะครับ ที่นี่ก็ขอแนะนำนิดนึงนะครับถ้าใครจะมานะครับ ก็ แต่งตัวให้สุภาพสุภาพหน่อยนะครับ เพื่อ นี่นะครับ นิยมแค่ไหนนะครับดูจำนวนถังเอาเองนะครับ ดูจำนวนคนเอาเองนะครับ ที่นี่ไม่มีการกำหนดราคาใดๆนะครับหลวงพี่ก็จะอาบให้ทุกคนนะครับ มาก่อนอาบก่อนครับตามคิวนะครับเพื่อความเป็นระเบียบนะครับ สุดแล้วแต่จะทำบุญนะครับที่นี่นะครับ
เสร็จแล้วครับ
หลายคนนะครับเคยบอกว่าที่นี่มีราคงราคานะครับมาดูด้วยตาตัวเองเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เสร็จแล้วครับ
ครับ วันนี้หลวงพี่บอกว่ารอบที่สี่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วครับ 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 ยืดขาเลยครับ เสร็จแล้วครับ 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 นั่งเลยครับ เลย ครับ ครับผม เสาร์อาทิตย์ไม่รับครับ ครับผมดูตอน ตีสี่ถึงหกโมงเช้าครับ
ออกมาแถบนี้ครับ ออกมาแถบนี้
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
นะครับ ภาพที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นการอาบน้ำมนต์ในรอบที่สามนะครับ ก็สุดแท้แต่ใครจะเชื่อนะครับ การอาบน้ำมนต์ที่นี่นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับทำบุญตามศรัทธาเลยนะครับ หลายคนมาอาบน้ำมนต์ที่นี่แล้วนะครับ บอกต่อกันนะครับดีขึ้นนะครับ แล้วก็ลูกศิษย์เลยขอให้อาบน้ำมนต์ทุกวันทุกวันเลยนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับลูกศิษย์กำลังได้เตรียมน้ำมนต์มา ให้ แต่ละคนอาบนะครับต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งถังนะครับ นี่นะครับ นี่ถังน้ำมนต์ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ ก็จะทยอยอาบให้ทุกคนทุกคนทีละถังทีละถังเลยนะครับ ก็ดูกันเอาเองนะครับได้รับความนิยมแค่ไหนนะครับ ก็บอก เอฟ ซี ที่จะมาอาบน้ำมนต์ที่นี่นะครับถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ ใส่เสื้อออกสีโทนดำๆออกมานะครับ สีขาวก็เดี๋ยวมันจะเห็นเสื้อในแล้วดูแล้วมีคนไปคอรหาได้นะครับ นี่นะครับหลวงพี่ก็จะตั้งใจอาบให้ทุกคนเลยนะครับ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
นี่นะครับเป็นการบรรยากาศการอาบน้ำมนต์ที่วัดหูช้างนะครับ
เสร็จแล้วครับ
มีคติความเชื่อว่าอาบแล้วดีขึ้นนะครับ ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับในการอาบน้ำมนต์นะครับ แล้วแต่ใครจะ
เสร็จแล้วครับ
ร่วมทำบุญกับหลวงพี่ออสนะครับ ตอนนี้วัดกำลังสร้างโรงครัวอยู่นะครับ ก็ต้องอาศัยพลังศรัทธาจาก ผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมอาบน้ำมนต์ที่นะครับ
เสร็จแล้วครับ
หลวงพี่ก็จะ นำปัจจัยทั้งหมดไปใช้ในกิจกรรมของวัดนะครับ วัดหูช้างเป็นวัดหนึ่งนะครับที่ผมคุ้นเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่า
เสร็จแล้วครับ
เริ่มมาทำคลิปข่าวตั้งแต่หลวงพี่ ยังไม่เป็นที่รู้จักของ เอฟ ซี ทางช่องทั้งหลายนะครับ
เสร็จแล้วครับ
หลวงพี่ออสเป็นศิษย์ลูกศิษย์ เป็นหลานหลวงหลวงปู่ตีนะครับวัดหูช้างนะครับ หลวงตีหลวงปู่ตีก็เป็นหลานหลวงปู่ผี อดีตพระเกจิอดีตในดังอดีตนะครับที่มีความโดดเด่นเรื่องประหลัดขิกนะครับ
เสร็จแล้วครับ
นี่นะครับ หลวงพี่จะอาบให้ทุกคนนะครับมาก่อนก็เข้าคิวกันนิดนึงนะครับ
เสร็จแล้วครับ
ถ้า ถ้าใครอยากมาก็มาแต่เช้ามืดเลยนะครับก็ได้อาบรอบแรกนะครับ ถ้ามีงานนะครับ ห้องน้ำที่นี่นะครับจะอยู่ใกล้ๆกับที่อาบนี่นะครับ ก็เดินทางไปเปลี่ยน
เสร็จแล้วครับ
ไม่ไกลนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ เอฟ ซี ที่ดูคลิปนี้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ
เสร็จแล้วครับ
จะมีพิธีกรรมสวดนเคราะห์ตำรับโบราณนะครับ ที่วัดจัดขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็จะเชิญพระพิธีธรรมมาจากวัด โพท่าเตียนนะครับ
เสร็จแล้วครับ
ผมรู้จักพระพิธีธรรมหลายรูปนะครับมีทั้งเจ้าคุณด้วยนะครับแล้วก็ ระดับปริญญานะครับ นะครับอันนี้เป็นการอาบน้ำมนต์ที่วัดหูช้างนะครับ
เสร็จแล้วครับ
เป็นคติความเชื่อนะครับอาบแล้วจะ ปัดเป่าสิ่ง ที่เป็นอัปมงคลแก่ชีวิตออกไปนะครับ คนก็ถึงนิมนต์มาอาบ อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
ที่จอดรถที่นี่สะดวกสบายนะครับแล้วก็การเดินทางก็ไม่ยากเย็นอะไรนะครับ อาบน้ำมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็
เสร็จแล้วครับ
ไปนอนลงถวายสังฆทานได้นะครับวัดฝั่งตรงข้ามวัด ตะเคียนนะครับ
เสร็จแล้วครับ
นี่นะครับ จะทำบุญไม่ทำบุญตามสะดวกตามศรัทธาเลยนะครับหลวงพี่ออสทางวัดไม่ได้กำหนดค่ากฎเกณฑ์ใดๆนะครับ
เสร็จแล้วครับ
ย้ำนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่แสดงความคิดเห็นบอกว่ามีค่าใช้จ่ายนะครับ มาดูเองนะครับแล้วจะรู้ว่าที่นี่เขามีค่าใช้จ่ายหรือไม่นะครับ
เสร็จแล้วครับ
อาบน้ำมนต์แล้วดียังไงนะครับต้องมาอาบเองนะครับถึงจะรู้นะครับ การที่จะอธิบายว่าดียังไงนะครับ อธิบายลำบากสำหรับคนไม่เชื่อนะครับสำหรับคนเชื่อนะครับดูคลิปแล้วมาอาบเลยนะครับ
เสร็จแล้วครับ
นี่นะครับ เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี ทางช่องและศรัทธาจากสารทิศนะครับ ที่เดินทางมาอาบน้ำมนต์นะครับ อย่างถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับห้าร้อยคนขึ้นนะครับ
เสร็จแล้วครับ
ใครอยากมาให้อาบไวแล้วก็มาแต่เช้ากันหน่อยนะครับ วัดเปิดตั้งแต่ตีห้าเลยนะครับ นี่นะครับ ที่นี่ก็จะเติมรถด้วยนะครับ
เสร็จแล้วครับ
เติมรถตามกำลังศรัทธานะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ
เสร็จแล้วครับ
ใช่ครับ พี่ทำมีดให้ผมไหมเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
ทำให้ผมเลยนะ
เสร็จแล้วครับ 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 เสร็จแล้วครับ